สงสัย มีมี่ เทาสงสัยทำไมปอย ตรีชฎาถึงใช้คำนำหน้าว่าคุณได้โซเชียลร่วมถกสนั่นล่าสุดเฉลยแล้วความจริงคืออะไรยันทำได้ไม่อยากถ้าไม่อยากระบุเพศ กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์เมื่อพัชรณัฐ โนบรรเทาหรือมีมี่ เทานางแบบสาวข้ามเพศชาวไทยซึ่งมีผลงานสร้างชื่อในสหรัฐได้เผยภาพสลิปธนาคารหนึ่งผ่านทาง Facebook มีมี่ เทาเมื่อช่วงคืนวานนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2567 พร้อมตั้งคำถามในเรื่องของการใช้คำนำหน้าชื่อ โดยพบว่าเป็นสลิปจากนักแสดงดังปอย ตรีชฎาหงษ์หยกที่โอนเงินให้กับฟิล์มธัญรัตน์จิตประภาจินเจ้าของตำแหน่ง Miss International Queen 2007 ซึ่งเป็นที่สังเกตว่าตรงคำนำหน้าชื่อของปอยนั้นมีการใช้คำว่าคุณ ขณะที่ของฟิล์มมีการใช้คำนำหน้าว่า นาย ด้วยเหตุนี้มีมี่ เทาจึงได้ออกมาตั้งคำถามว่าคำว่าคุณใช้ได้บางคนหรือใช้ได้ทุกคนและยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาใดๆกับทั้งพี่ฟิล์มหรือพี่ปอยรักทั้งคู่แต่ไม่เห็นด้วยกับความไม่เท่าเทียมที่สามารถใช้คุณได้เพียงบางคน ทั้งนี้ชาวเน็ตที่ได้เห็นพากันแสดงความประหลาดใจ เนื่องจากเป็นคำนำหน้าที่ไม่เคยเห็นเช่นกันซึ่งหลายคนยังสงสัยว่า หากตัวเองอยากจะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นคุณซึ่งเป็นคำที่ไม่ระบุเพศนี้จะสามารถเปลี่ยนได้หรือไม่ถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ภาคส่วนจะใช้คุณแทน นายนางสาวหรืออาจจะไม่มีการระบุคำนำหน้าชื่อไปเลยเพื่อความเท่าเทียมทางเพศ ขณะที่ล่าสุด 17 กุมภาพันธ์ Facebook กันเดนสมิธได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าประเด็นเรื่องคำนำหน้าไม่อยากให้ทุกคนตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะจริงๆแล้วตอนกรอกเอกสารสมัครเราสามารถติ๊กคำนำหน้าได้เลยว่าจะให้ระบุไหมว่าเป็นเพศอะไร แค่นั้นเองค่ะง่ายๆ แต่เห็นหลายคนพยายามส่งข้อความหาธนาคารและต้องการหาความจริง ความจริงอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่น้องเขาได้ใช้เป็นคุณน้องยังโทรมาอวดเลยเพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้คุณให้ขอตอนกรอกใบสมัครได้เลยค่ะ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะคะตอนนี้ได้บอกน้องมีมี่ไปแล้วว่าตื่นมาแล้วคุยกันแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ปอยโทรหาด้วยค่ะส่วนตอนนี้พี่ปอยกำลังจะโทรหาธนาคารให้ออกมาชี้แจงและอธิบายแนวทางของการกรอกข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ของน้องๆและเพื่อนๆต่อไปค่ะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้ฝนตกหนักเลย